ประเทศไทยประเทศเกาหลีนะคะ มีอัตราเรทเงินต่างๆ แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับประเทศด้วยนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 จนถึง 70,000 บาทนะคะ ถ้าประเทศเกาหลีเนี่ยไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินไม่รวมค่าโรงแรมนะคะ เฉพาะการฉีดไขมัน ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 60,000 ไม่เกิน 150,000 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับ option ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาล แล้วเขาแบ่งอะไรออกเป็นแบบไหนบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าข้อที่1นะคะมีความสำคัญมากๆเลยก็คือ ความเชี่ยวชาญของแพทย์ แพทย์ใหม่ แพทย์จบกลาง หรือว่าศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมีชื่อเสียงในด้านนั้นๆนะคะ มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ ดูแลใบหน้าดีไซน์รูปหน้าของเรานะคะ ให้มีความเหมาะสมให้ตรงตามความต้องการ คุณอาจจะอยากได้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมากๆ ยิ่งคุณมีปัญหามากนะคะ การให้ศัลยแพทย์ที่ไม่เก่งหรือว่าแพทย์จบใหม่อาจจะเป็นคำตอบที่ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะคะ อันที่2นะคะ สถานพยาบาลเป็นคลินิก เป็นโรงพยาบาล เป็นห้อง OR ที่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะ สิ่งนี้นะคะจะเป็นตัวการันตีเป็นความปลอดภัยที่บ่งบอกได้ว่าคุณนะคะได้รับการผ่าตัดที่ดีหรือเปล่า ถ้าห้อง OR นะคะที่ได้มาตรฐานเนี่ยโดยส่วนใหญ่การทำแบบรูปแบบเต็ม steam เลยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,500,000 บาทจนถึง 2 ล้านกว่าบาทนะคะ และถ้าเป็น OR ขนาดเล็กนะคะที่เอาไว้ผ่าตัดในเคสผ่าตัดเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็ราคาหรือว่า อุปกรณ์ทุกอย่างได้มาตรฐานดูสะอาดสะอ้าน อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ต้นทุนก็จะไม่สูงมาก เพราะฉะนั้นการตั้งราคานะคะ คุณหมอหรือเจ้าของโรงพยาบาลเขาจะเปรียบเทียบเขาจะดูต้นทุนทุกอย่างร่วมด้วยนะคะ อันที่3ค่ะทำเลที่ตั้งอันนี้แน่นอนค่ะว่าในใจกลางเมืองในห้างดังหรือว่าในต่างจังหวัด ทำเลที่ออกนอกเมืองไปนะคะ ก็ทำให้ต้นทุนไม่สูง ที่4นะคะ ชื่อเสียงของสถานพยาบาล แล้วก็การการันตีงาน บางที่มีฉีดซ้ำฟรี1รอบนะคะ บางที่ไม่มี แล้วก็หลายที่นะคะ มีฉีดซ้ำฟรีภายใน1ปี ใช้ไขมันฟรีซใช้ไขมันสด อันนี้มีความสำคัญไม่น้อยกว่าเทคนิคและก็ข้ออื่นๆนะคะ เพราะว่าในเคสที่มีการฉีดไขมันเนี่ยค่ะ เป็นการเอาเนื้อเยื่อจากจุดหนึ่งนะคะ จากต้นขาจากหน้าท้องย้ายมาอีกจุดหนึ่ง สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทราบก็คือการปลูกเนื้อเยื่อนะคะ เราไม่สามารถควบคุมเราไม่สามารถควบคุมนะคะว่าเราฉีดไปแล้วต้องติด 100% ติด 50% 70% ในรอบที่2 จะมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ใบหน้าของเรานะคะ ดู สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ การ follow up นะคะ การการันตีงานต่างๆ อันนี้มีความสำคัญ ฉีดไม่ติดเลย ฉีดซ้ำฟรีได้ไหม ฉีดซ้ำฟรีให้กี่รอบ หลายรอบหรือเปล่า หรือว่าในกรณีที่มีการติดเชื้อนะคะ เขามีวิธีการดูแลยังไง แล้วก็ดูแลแผลหลังการผ่าตัดมีการฉีดคีลอยด์มีการ ดูแลในเรื่องของแผลเป็นในการทำเลเซอร์ต่างๆ เหล่านี้ให้ร่วมไหมนะคะ และนะคะสิ่งสุดท้ายที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรู้ค่ะว่าก่อนทำหลังทำเราต้องปฏิบัติตัวตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดยังไงนะคะ เช่น ในช่วงแรก ๆ ที่คุณฉีดอาจจะงดแอลกอฮอล์งดการทานของหมักของดอง รวมถึงการนวดหน้าการรบกวนใบหน้าที่จะทำให้ไขมันคุณไม่ติดนะคะ นอกเหนือจากคำว่าราคาเท่าไหร่ คุณต้องดูด้วยว่าสถานพยาบาลฉีดติดไหมการการันตีงานเป็นยังไงนะคะ อยากให้ดูในเรื่องของผลลัพธ์ แล้วก็ความปลอดภัยเป็นสิ่งแรก แล้วก็ราคาค่อยเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะพิจารณาแล้วก็เอาไปทำสวยค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะมีคำถามเกี่ยวกับความงามศัลยกรรมต่างๆ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ